ทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ที่บรรยากาศงานวันดินโลกอีสานสัญจร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติณสวนโคกหนองนา ยายหลอดอินทผลัมบ้านสะหงอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแรกของเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติจังหวัดร้อยเอ็ด ก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้มาวาดรูปและทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครอง และนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็น ในส่วนของการนำสินค้า จากสวน ซึ่งเป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์และก็ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นเองมาวางจำหน่าย ซึ่งก็น่าสนใจเป็นอย่างมาก มาเมื่อเช้าแล้ว ครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ
ไม่จำหน้าไม่ได้นี่นี่จำเสียงได้เนี่ย
หล่อขึ้นใช่ไหม
ย่องตัวเอง
เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติจังหวัดร้อยเอ็ดก็มาตรงโซนของเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ จังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่นี่เขามีอะไรบ้าง
อร่อยค่ะ อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
โอเค เป็นไงบ้างยอดเยี่ยมไหมอ๋อโอเค
ค่ะใช่ค่ะ เริ่มจากน้ำคลอโรฟิลมาก่อนนะคะ
อร่อยไหมฮะ โอเค
เก็บแก้วไว้นะคะมาทานอีกได้ทั้งวันนะคะจนกว่าสินค้าจนกว่าผลิตภัณฑ์จะหมดนะคะ
คุณภาพจริง
ค่ะ
นี่น้ำอะไรนะฮะ
ค่ะทานน้ำเขียวแล้วใช่ไหมคะมาค่ะ
น้ำคลอเฟลนะฮะ
ค่ะตรงนี้จะมีน้ำปั่นผักผลไม้นะคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ทานตามลำดับได้ทุกอย่างนะคะ
มานำเสนอหน่อยพี่ นำเสนอหน่อยสิ <laughs> อ่าลองนำเสนอดูสิ
อ๋อ
คุณวรามนำเสนอหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่าสนใจเลยไหมคะผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนจากสุรินทร์นะคะ โคกหนองนา
โอเคมาดูมาดูใกล้ๆหน่อย
อันนี้ปลาร้าผลผลิตจากโคกหนองนาค่ะ จากปลาบ่อพี่พี่พิมพ์นะคะ
โอเค
เสร็จแล้วก็มาแปรรูปเป็นปลาร้าอันนี้คือของเขาน่าจะเป็นโมเดลที่ดีสุดเลย เพราะว่าเขาส่งออกเยอะ ส่งไปสมุทรปราการ เยอะ ส่งไปขายกรุงเทพทางนู้นเขาจะสั่งมาสั่งมารอบนึงก็ประมาณเป็นร้อยโลอะค่ะ ต้องทำทำทำให้เขา แล้วก็เราก็ทำเผื่อ อันนี้จะเป็นข้าวหมากค่ะ จากข้าวปลอดสารข้าวอินทรีย์ของป๋าวิโรจน์นะคะ
อืม
อันนี้ของป๋าวิโรจน์ชิมได้นะอาจารย์
อืม
ของป๋า อันนี้เรามีป่าเราก็มีอาหารค่ะ เห็ดเห็ดป่า
เออเห็ดละโงกนะนี่
อันนั้นเห็ดละโงก อันนี้เห็ดปลวก อันนี้เห็ดกอ
โอเค
อ่า ธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่มีเลี้ยงนี่ก็พึ่งธรรมชาติ คือเรามีสวนมีป่าเราก็มีอาหารไม่อดอยากค่ะอาจารย์
อืม โอ้สุดยอดเลย
อันนี้ต้นกระเจียว อันนี้ค่ะ อันนี้กระเจียวปลากระเจียวขาวบ้านเรา
เจียวป่านี่ขายไงพี่
คะ
เจียวป่าขายไง
กระเจียวถุงกระเจียวถุงเท่าไหร่
เจียวถุงเท่าไหร่ครับแม่ค้า ถุงละร้อยครับ
ละ
ถุงละ
ผม
ร้อยโอเค
ร้อย ร้อยละร้อย
เครือข่ายที่ผ่านไปผ่านมา กรุณาลงทะเบียนให้ด้วยนะครับ เรามีเมล็ดพันธุ์แจกนะครับ
มีเมล็ดพันธุ์แบ่งปันทางนี้จะเป็นสาร
สำหรับท่านที่ลงทะเบียนนะครับ
เครือข่าย ของศูนย์กสิกรรมธรรมชาติจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวเราจะไปดูโซนของ การจัดบูธของเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติจังหวัดกาฬสินธุ์ตามมาเลยครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรบ้าง
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับครูครูสวัสดีครับครูสบายดีนะ
ครับผมครับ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 ตอนนี้นวัตกรรมใหม่ก็คือเป็นน้ำหมักคุมหญ้าครับผม
อ๋อ
อ่ะของสโลแกนของกาฬสินธุ์ก็คือ
โอ้
โน
เชิญเลยครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับอ่ะ
เชิญ โอเคมา อธิบายครับผมเชิญครับเชิญครับ อ่าตัวนี้นะครับ ของกาฬสินธุ์นะครับจะเป็นสโลแกนก็คือโนสารเคมีก็คือจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับทุกอย่างนะครับอ่าโนสารเคมีจะมีสโลแกนอยู่อย่างหนึ่งก็คือสี่คาลัมห้าทำอยู่ครับสี่คาลัมก็คือสี่หยุด เราต้องหยุดสี่อย่างนี้นะครับก็คือหยุดอย่างแรกก็คือหยุดเผาหยุดปอกเปลือกไปดินนะครับหยุดอย่างที่สองก็คือหยุด ปุ๋ยเคมีทุกชนิดนะครับหยุดอย่างที่สามก็คือหยุดยาฆ่าหญ้าหยุดอย่างที่สี่ก็คือหยุด ยาฆ่าแมลงนะครับ ก็คือคารามสี่คารามที่เรามีอยู่นะครับอีกอย่างนึงก็คือห้าทำห้าอย่างที่เราควรทำที่จะทำให้ดินคืนสภาพแบบเดิมนะครับก็คือหนึ่งถมดินนะครับสอง เป็นทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับจะไม่ใช่ปุ๋ยเคมีอย่างที่สามก็คือทำน้ำหมักชีวภาพนะครับอย่างที่สี่เราไม่ใช้สารเคมีเราเป็นนวัตกรรมใหม่ของ กาฬสินธุ์ของที่สวนเวงนะครับตอนนี้ก็คือเป็นน้ำหมักคุมหญ้านะครับของชื่อสวนนะครับ อย่างที่ห้าก็คือปลูกพืชให้มันหลากหลายนะครับมันจะได้บริหารจัดการได้ทุกอย่างนะครับ นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นเด่นๆก็คือตัวน้ำหมักคุมหญ้านะครับ นะครับจะมีแบรนด์นะครับน้ำหมักคุมหญ้านะครับ สูตรอ่าส่วนประกอบวัตถุดิบก็คือตัวแรกก็คือเป็นน้ำหมักจาวปลวกนะครับที่อยู่ในถังนะครับน้ำหมักจาวปลวกยี่สิบลิตรนะครับเป็นน้ำหมักจาวปลวกยี่สิบลิตรนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย คาแกหนึ่งกิโล นะครับ คาแกหนึ่งกิโลอย่างที่สองก็คือเปลือกต้นถ่อน นะครับอีกหนึ่งกิโลต้นถ่อนอย่างเงี้ยครับ ทิ้งถ่อนนะครับเปลือกมันนะใช้ใช้เปลือกมันนะครับอย่างที่สามนะครับก็คือหญ้าโคยงู ที่มันเกาะเกาะขาแหละครับผมหญ้าโคยงูหนึ่งกิโลนะครับอย่างที่สี่นะครับ ก็คือ รากยาคาหนึ่งกิโลใช้ใช้เฉพาะรากนะครับยาคาไหนใช้เฉพาะรากหนึ่งกิโลอย่างที่ห้าก็คือใบยูคาหนึ่งกิโล อย่างที่หก ผลของมะม่วงหิมพานต์แต่ตอนนี้มันมันมันไม่มีครับตอนนี้ไม่ใช่ฤดูมันจะมีช่วงประมาณกุมภามีนานะครับ จะใช้อีกหนึ่งกิโล แล้วก็มา หั่นมาฟักอะครับมาสับประมาณสักหนึ่งนิ้ว ตามสูตรของหมักเลยแล้วก็หมักทิ้งไว้ในนี้ประมาณสามเดือนนะครับมันก็จะได้เป็นตัวนี้มานะครับ ตอนแรกตัวนี้ ถ้าเราใช้กับนาข้าวนะครับ มันจะมีขีดจำกัดก็คือใช้ช่วงเวลาที่ก่อนละหว่าน นะครับใช้กับนาข้าวนะครับก็คือใช้ตัวนี้หนึ่งลิตรนะครับเพิ่มเกลือหนึ่งกิโลเพิ่มน้ำส้มสายชูหนึ่งขวดใส่กับน้ำห้าสิบลิตรฉีดพ่นได้หนึ่งไร่นะครับ ครับผมหนึ่งถังหนึ่งลิตรนะครับใช้ได้หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่แต่เขามีข้อจำกัดก็คือเขาจะคุมได้แค่ยี่สิบหกวันพอดีข้าวเราโตพอดีแล้วก็ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งคือก่อนท่านจะหว่าน ต้องใช้ตัวนี้ ก่อนหว่านสามถึงเจ็ดวันเพราะว่าเขาจะกินพืชใบเลี้ยงเดี่ยวทุกตัว ข้าวก็เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ถ้า <coughs> ใช้ตัวนี้ไปแล้วก็หว่านข้าวไปด้วยมันก็จะกินข้าวด้วยนะครับ <coughs> ครับผม ครับดำดำก็ใช้ได้ครับดำก็คือตอนเวลาที่เราสูบน้ำเออดำเสร็จแล้วมันมันไม่คุมนะครับแต่ตอนนี้เรา <coughs> วิวัฒน์ใหม่ก็คือ จาก ใช้แค่ในนาข้าวอย่างเดียวตอนนี้เราใช้ยุทธการยกพลขึ้นบกครับ ก็คือ จากน้ำหมักคุมหญ้าใช้เป็นค่าหญ้านะครับก็คือใช้ตัวนี้สองลิตรนะครับเกลือสองกิโล <coughs> น้ำส้มสองชูสายชูสองขวด โทษครับแล้วก็ ใส่น้ำแค่สิบลิตร นะครับ แล้วก็ใช้สารจับใบ <coughs> ก็คือ สไลด์เราเนี่ยครับ ใส่สไลด์สักสองช้อนนะครับมันจะได้จับจับใบ จับอ่า วิธีการใช้นะครับให้ใช้ตอนตอนเช้าเช้านะครับต้องดูวันที่มันอากาศโปร่งนะครับถ้าใช้ฆ่าหญ้าน่ะต้องดูวันอากาศโปร่ง ใช้ ฉีดพ่นได้ตัวเนี้ยสิบลิตรนะครับได้หนึ่งไร่คือไม่ต้องฉีดหนามากครับเพราะมันมีความเข้มข้นเยอะใช้น้ำไว้สิบลิตรนะครับ ฉีดได้หนึ่งไร่ ถ้าเกิดอยากหมักก็คือหมักได้ถ้าเกิดไม่อยากหมักตอนนี้ขายแค่ร้อยเดียว นะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่เหมือนจุลินทรีย์ที่ดีครับครับผมครับผมครับครับผมคร
ขวดัเท่าไหร่นะฮะขวดเท่าไหร่
บครับ อ่ะร้อยเดียวครับร้อยเดียว
ขวดเท่าไหร่ ร้อยเดียวร้อยเดียว
ครับผมครับ มันเป็นนวัตกรรมใหม่ครับผม
ใช่สั่งที่ไหนนะฮะครู
การ ฮะ
สั่งที่ไหนนะฮะ
เอ่อมันจะมีในในเพจนี้ครับ หรือเบอร์เอ่อศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเก้าสามหกหก ครับผมก็คือถ้าสแกนเข้าไปใน คิว อาร์ Code นี่มันจะมีมีที่สั่งมีเอ่อตั้งแต่วัตถุดิบที่จะผลิตนะครับ มีวิธีการผลิต มีวิธีการใช้มีสรรพคุณครบหมดนะครับ ตอนนี้ก็คือจะเป็น ตัวนี้จะกำกับให้เลยครับของของให้มาก็คือออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเป็นเป็น
อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ครับผม
ถัดมานะครับก็จะเป็นโซนศูนย์กสิกรรมธรรมชาติจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ดูซิว่ามีอะไรบ้างเอ่ย
มีอะไรบ้างครับนี่
อันนี้เป็นหม้อกันหม้อกันสมุนไพร นะครับกันอะไรก็ได้ที่เราอยากกันนะ
ครับ
อ่ารูปแบบก็คือตัวนี้เราเราใช้ หม้อนึ่ง คือทำง่ายๆใช้หม้อนึ่งตัวนี้ใส่วัตถุดิบ แล้วก็ใส่น้ำตัวนี้จะเจาะ เจาะก้น
ครับ
แล้วก็จะมีมือรองข้างใน ตัวนี้เป็นที่สำหรับ อ่า ระเหยระเหยขึ้นมาแล้วก็มันจะมาทะตรงนี้แล้วกลายเป็นหยดน้ำแล้วก็ไหลลงมาตรงนี้
อ๋อ
แต่ตัวนี้ขวดขวดไม่มี
อ๋อ
<laughs> โอเคตัวนี้ลักษณะตัวนี้ก็เหมือนกัน
แต่ว่ามัน
<laughs> เนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้ตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวนี้ตัวใหญ่เป็นหม้อหม้อก๋วยเตี๋ยวเอาหม้อก๋วยเตี๋ยวเก่ามามาดัดแปลงทำ
ครับ
ตัวนี้ก็จะใส่วัตถุดิบเหมือนกัน
อ๋อ
ตัวนี้ก็อ่าก้นก้นก็จะเจาะแต่ไม่ได้เจาะเต็มจะเว้นเว้น
อันนี้แต่นี่อันนี้
อันนี้
กลั่นเหล้าก็ได้ใช่ไหม ได้หมดเลยใช่ไหม
ได้ครับ ได้ครับ อันนี้ตัวนี้กันตะไคร้หอม
เออ สุดยอดอ่ะ ก็
อันนี้เอา ประมาณว่าเอาอุปกรณ์มาสาธิตให้ดูว่าเราสามารถใช้ของที่เรามีอยู่แล้วเอามาทำ
อืม คือมันมีอยู่แล้วเนาะ
ครับ
บ้านเราอ่ะ
ครับไม่ไม่จำเป็นต้องไปโอ้สั่งเขาทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
ก็ลงทุนอย่างนี้ก็
เตาร้อยกว่าบาท
เนาะ บ้องอันนี้
ทำอะไร
ประมาณบาท
ฮะ
เนี่ย
อะไร
กี่บาทกี่บาท
หม้อ
หม้อน่ะไม่รู้กี่บาท
เฮ้ยด็อกเตอร์
ไม่แพงหรอก
เดี๋ยว
หม้อร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
ประมาณร้อยกว่าบาท
ฮะ
โมเดลเนี่ยสนใจป่ะ
ไม่ผมได้ไหมนี่ได้ไหมได้
ได้ได้เอาช่วยเลยช่วย
<laughs>
ได้ได้
มือมามือมา
แน่เนี่ยใส่บูดมาดำปื้มปื้มเพิ่นก็ยังให้เหยียบอ้ยู่
โอ นี่บุรีรัมย์นี่บุรีรัมย์ บุรีรัมย์นะฮะอ่ะบุรีรัมย์ใช่ไหมร้อยเอ็ด
บุรีรัมย์ครับ
อ๋อร้อยเอ็ด
ครับ ระเอบุรีรัมย์ตรงนู้น
อ๋ออันนี้บุรีรัมย์นะครับอ๋อบุรีรัมย์ร้อยเอ็ด
ด้วยกันกันนี่แล้ว ครับ
โอเคโอเค สุดยอดเลยในกำนันช้างไปไหนแล้ว
กำนันช้างอยู่นู่นจีบสาวอยู่นู่น
เหรอ ไปไปดูฝั่งโน้น เสร็จจากโซนศูนย์กสิกรรมธรรมชาติจังหวัดบุรีรัมย์เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโซน ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติจังหวัดขอนแก่นบ้างว่ามีอะไรบ้างนี่ครับบรรยากาศก็สนุกสนานเฮฮานะครับ
เขาเป็นคน เอาหนังสือมาให้เพิ่นศึกษาเพิ่นเลยสนใจ แล้วหญ้าแฝกนี่เป็น เป็นตัวที่ในหลวงรเก้าให้ความสำคัญเรียกว่าหญ้ามหัศจรรย์ รายละเอียดจะอยู่ในจะอยู่ในตรง ไอ้ คิว อาร์ code ที่ผมแปะไว้ตรงนั้น ทั้งหมดเลย
กินแน่นๆ
ดินแข็งแข็งแล้วต้นไม้
แกนๆกับ สาบานล้วนได้
ต้นไม้ที่มัน
ครับโซนตรงนี้ก็เป็นการจำลองโคกหนองนาเล็กๆครับแล้วก็มีการบริหารจัดการโดยมีการใช้ หญ้าแฝกนะครับเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินด้วยนะครับ
สวัสดีอาจารย์ดำ
อ้าวสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวนครูอยู่ไกลอย่างนี้ไหม
อยู่ประมาณสักสามกิโลจ้ะ
โอ้เดี๋ยวรอบหน้าก่อน
โอเคค่ะประสานงานกัน
ประสานงานกับ ประสานงานกับอาจารย์เสกสรร
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เออโอเคโอเค
ถ่ายรูปลูกถ่ายรูป
นี่
ถ่ายรูปกับป้า
โซนตรงนี้ก็มีคนที่เข้ามาดูงานครับศึกษาดูงานในส่วนของโคกหนองนาซึ่งจำลองมาจาก โคกหนองนาแปลงใหญ่มาเป็นแปลงเล็กๆครับให้ทุกคนสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็สามารถทำที่โคกหนองนาของตัวเองได้ครับนี่น่าสนใจมากเป็นการบริหารจัดการพื้นที่และก็บริหารจัดการน้ำ
โอ้ขอนแก่นอันนี้ขอนแก่น
สวัสดีครับ บูธนี้นะครับเป็นบูธตอกย้ำคำเตือนพ่อเป็นสกส ที่พ่อหลวงเรารัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านได้ประทานไว้เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งตอนนี้มันก็นานแล้วเนาะมันก็หลายปีแต่ในนั้นน่ะมันแฝงปรัชญาแฝงเรื่องราวมากมายเลย เป็นระเบิดสีโลกที่ท่านได้เตือนไว้ว่าประเทศไทยของเราในแผนที่เนี่ย ที่ท่านประทานมาว่า มีระเบิด ทุกด้าน อ่ามีมีระเบิดทุกด้านเลย ก็มีในเรื่องของระเบิดลูกแรกก็คือวิกฤตสิ่งแวดล้อมซึ่งอาจารย์ยักษ์ของเราก็พยายามเน้นมาตลอดว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว เป็นภาวะที่โลกร้อนเนี่ยมันไม่ร้อนละมันเป็นโลกเดือดละเนี่ยลูกแรกนะลูกที่สองก็คือวิกฤตเศรษฐกิจ เป็นยังไงล่ะทุนนิยมมันก็จะบูบูบ้าบ้าใช่ไหมน้ำมันแพงโน่นนี่นั่น อ่า อุตสาหกรรมต่างๆบริษัทต่างๆก็จะมีการ แข่งแย่งใช่ไหมมีการปิดกิจการบ้างอะไรบ้างอันนี้คือ วิกฤตอีกโลกหนึ่ง ลูกหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของวิกฤตด้านสังคม อ่าสังคมทุกวันเนี้ย หรือว่าในอดีตก็ตามอ่ะมันเป็นวิกฤตที่ ที่เราจะต้องมีผลกระทบ ในหลายๆเรื่องนะในเรื่องภัยของ ยาเสพติดภัยอาชญากรรม ความอดอยากอะไรพวกนี้ปัญหามันก็จะแฝงมา กับวิกฤตพวกนี้นะครับและต่อมาก็คือความขัดแย้งทางด้านการเมืองอันนี้สำคัญประเทศเราก็จะ หรือทุกๆประเทศอ่ะมันก็จะมีต่อไปก็จะเกิดภาวะสงครามอะไรพวกนี้นี่นี่คือสีลูกที่พ่อหลวงเราได้เตือนตั้งแต่ปีสี่เจ็ดแล้วนะครับเราก็เลย มีแนวความคิดว่า เราจะให้พี่น้องเรา ที่พ่อได้เตือนไว้ว่าประเทศไทยของเราอ่ะจะอยู่ได้อ่ะด้วยความ สามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยซึ่งพ่อได้ จารึกไว้เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้ว อ่าก็เลยมามาสร้างแรงบันดาลใจว่าเออเราอย่าลืมที่พ่อเตือนไว้ที่พ่อสอนไว้ก็เลยมีแนวความคิดว่าเราจะเชื่อมความสามัคคีของพวกเราในรูปแบบของการนำผ้าไหมเนี่ย มา มาถักทอนะครับเริ่มถักทอ โดยอาจารย์ยักษ์ ได้เริ่มเข็มแรกเมื่อปีที่แล้วที่วันดินโลกที่ขอนแก่น ซึ่งเริ่มต้นที่อาจารย์ได้ลงมือนะครับแล้วเราก็ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับจนเสร็จ แล้วก็ชิ้นนี้เราเราไม่รู้ว่ามูลค่าเท่าไหร่แต่เราก็คิดว่าจะ นำส่วนนี้ ไปประมูลเพื่อจะได้ มีส่วนช่วยนะและมีพลังในการขับเคลื่อนเครือข่ายของเราด้วยแล้วก็ทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมว่าอ๋อในสกสใบเนี้ยเราจะต้องลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนว่าเออมีกี่คนหรือถ้ามีส่วนร่วมก็ช่วยกันถัก
อืม อืม อืม
ตรงนิดตรงหน่อยนะครับ
ดูนิดหนึ่งดูนิดหนึ่ง
อ่าอ่า ในสกสของพ่อ นะครับ ก็จะมี Happy New Year ใช่ไหมจงมีความสุขความเจริญนะครับแล้วใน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 แผ่นดิน
อืม
ประเทศไทยก็จะมีคำว่าสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยที่พ่อเตือนเอาไว้มีระเบิดสีลูกแล้วก็จะเขียนว่ามีระเบิด เกือบ ทั่วโลก นะครับก็จะมีเรือสำเภามีอะไรก็คือว่าประเทศของเราอ่ะมันมีมันมีภัยทุกด้านแหละมันมีมาทุกด้านทั้งบกทั้งทะเล ให้เราระวังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะพ้นไปได้ พ่อก็บอกว่าอ่าสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยอ่าผมก็เลยมีในความคิดที่จะ ให้พวกเราเนี่ยมีความสามัคคี ร้อยใจนะครับถักทอความหวังดีของพ่อนะครับให้เรียนรู้นะครับนี่นี่นี่คือแนวความคิดครับ
ประทับใจมากเนาะอืม โอ้ดูฝั่งนู้น bye bye หน่อยสิ <laughs> bye bye นี่ไปแล้วโคกหนองนายายหลอด อืมยายหลอด
นี่ก็เป็นบรรยากาศงานวันดินโลกอีสานสัญจรปี สองพั
พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติได้จัดขึ้น ซึ่งปีนี้ได้จัดที่สวนโคกหนองนายายหลอดอินทผลัมบ้านสะหง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งก็จะมีงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งพื้นที่นี้ เป็นพื้นที่ของครูหนูรักพนมศิลป์และก็ครูวิเศษสิงห์ยิ้มพราย ซึ่งก็เป็นเจ้าภาพ อนุเคราะห์สถานที่ที่เป็นสวนโคกหนองนายายหลอดอินทผลัมให้จัดเป็นสถานที่ของงานวันดินโลกอีสานสัญจรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรยากาศในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ในช่วงเช้าก็จะมีเวทีเสวนาเราจะก้าวสู่อารยเกษตร ของจังหวัดร้อยเอ็ดได้อย่างไร ซึ่งก็มีทั้งหน่วยงานภาครัฐ และก็ภาคเอกชนเข้ามาร่วมสัมมนานอกเหนือจากนั้นก็จะมีการสัมมนาของปราชญ์แผ่นดินในจังหวัดร้อยเอ็ดด้วย และในช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีการ สัมมนาและก็มีการบรรยายหลังจากพิธีเปิดแล้วโดยท่านอาจารย์ยักษ์ดอกเตอร์ วิวัฒน์ศัลยกำธร และก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมีการบรรยายเรื่องอารยเกษตร ตามแนวทางศาสตร์พระราชา ซึ่ง ท่านพลเอกสมบัติธัญวรรณท่านก็ได้ให้เกียรติมาบรรยายและก็ให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางของอารยเกษตรตามแนวทางศาสตร์พระราชานั้นว่าเป็นอย่างไร และนี่เป็นภาพบรรยากาศของ พื้นที่ ในภาพมุมสูงของสวนโคกหนองนายายหลอดอินทผลัม ซึ่งก็อยู่ที่บ้านสะหง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งพื้นที่ เป็นพื้นที่กว้างขวาง และก็ในบริเวณงานนั้นก็มีการจัดซุ้มต่างๆ ซึ่งก็น่าสนใจมาก แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าเรามีเวลาอยู่แค่วันที่ ยี่สิบ เท่านั้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด เราไม่ได้อยู่ แต่อย่างไรก็ตาม ในปีหน้าก็จะมีการจัดงานวันดินโลกที่จังหวัดสุรินทร์ครับ รอติดตามต่อไป